วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Pulse Bar แล้วก็ Time Signature ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของจังหวะดนตรีนะครับ ในดนตรีส่วนใหญ่จะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Pulse คำว่า pulse ในภาษาอังกฤษทั่วไปจะหมายถึงชีพจรของสิ่งมีชีวิต แต่ในทางดนตรี pulse จะหมายถึงชีพจรของบทเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงออเคสตราอลังการจัดเต็ม เพลงเดี่ยวเปียโนพริ้วๆ เพลงร็อกมันๆ เพลงฟังชิลๆตอนจิบกาแฟ เพลงฮิปฮอปสุดคูล ต่างก็มี pulse ด้วยกันทั้งนั้น ซึ่ง pulse หรือชีพจรของบทเพลงที่ว่านี้จะเป็นตัวช่วยกำกับความเร็วให้กับบทเพลง ไม่ว่าจะเร็ว หรือช้า หรือค่อยๆเร็วขึ้น หรือค่อยๆช้าลง เวลานักดนตรีมาเล่นด้วยกัน สิ่งที่เขาต้องมีก็คือ pulse ที่ตรงกันจึงจะเล่นออกมาได้พร้อมเพรียงกัน ถ้าไม่มี pulse ที่ตรงกันแล้ว เสียงที่ออกมาจากเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นก็จะไม่พร้อมกันไปคนละทิศละทาง ซึ่งเรื่องการมี pulse ที่ตรงกันนี้ อาจจะถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการเล่นดนตรีร่วมกันเลยก็ว่าได้ ฉะนั้นเราก็ควรทำความเข้าใจและศึกษาเรื่อง pulse นี้ให้ชัดเจนนะครับ ในการเขียนบทเพลงออกมาให้เป็นโน้ตดนตรี เขาก็จะเอา pulse เหล่านี้มาแบ่งเป็นกลุ่มตามจังหวะของแต่ละเพลง เช่น กลุ่มละสอง กลุ่มละสาม หรือกลุ่มละสี่ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ โดยพื้นที่ที่ pulse ในแต่ละกลุ่มอยู่นี้ ก็จะเรียกว่า bar ในภาษาอังกฤษ หรือห้องเพลงในภาษาไทย ซึ่งโดยมากเราก็จะเรียกย่อๆว่าห้อง และเส้นที่ใช้ในการแบ่งแต่ละห้องนี้ก็จะเรียกว่า Barline หรือเส้นกั้นห้อง นอกจากนี้แต่ละ pulse ก็จะถูกแทนด้วยตัวโน้ตแบบต่างๆ ตามที่ผู้เขียนกำหนด ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแทนค่า pulse ด้วยตัวโน้ตประเภทต่างๆ หรือการกำหนดว่าห้องหนึ่งจะมีกี่ pulse ก็จะถูกกำกับไว้ด้วยสัญลักษณ์ที่เราเรียกว่า time signature หรือเครื่องหมายกำหนดจังหวะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราต้องการจะเข้าใจจังหวะของแต่ละโน้ตเพลง เราก็จะต้องเข้าใจเรื่องการอ่าน time signature นะครับ ถ้าเราหยิบโน้ตเพลงขึ้นมาสักเพลงหนึ่ง เราก็มักจะเห็นตัวเลข สอง ตัวที่อยู่ในห้องแรกอย่างในตัวอย่างนี้นะครับ ตัวเลข สอง ตัวนี้แหละครับ ที่คือ Time Signature ที่ว่า อย่างในตัวอย่างนี้ก็จะเป็น Time Signature ประเภท เก้าแปด ซึ่งจริงๆแล้ว Time Signature นี้มีมากมายหลากหลายรูปแบบ แต่ไม่ต้องตกใจหรือรู้สึกว่ามันยากนะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจหลักการของมันแล้ว เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย เราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ Time Signature ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันบ่อยๆ จะประกอบด้วยตัวเลข สอง ตัว นั่นก็คือตัวบนกับตัวล่าง โดยตัวบนจะเป็นเลขที่ระบุว่าภายในหนึ่งห้องจะมีกี่จังหวะ เช่น สอง จังหวะ สาม จังหวะ สี่ จังหวะ ห้า จังหวะ หก จังหวะ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะให้มันมีกี่จังหวะก็ได้ครับ แต่โดยมากเลขที่เราเจอก็จะไม่เกิน สิบสอง ส่วนตัวล่างจะเป็นการระบุว่าตัวโน้ตอะไรจะถูกใช้นับเป็น หนึ่ง จังหวะ โดยตัวเลขที่ใช้ก็จะแสดงถึงสัดส่วนของตัวโน้ตที่ว่านั้นกับ whole note ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะแทนแต่ละจังหวะด้วย half note เราก็จะใช้เลข สอง เพราะ whole note หนึ่ง ตัวจะมีค่าเท่ากับ half note สอง ตัวรวมกัน ถ้าเราจะแทนแต่ละจังหวะด้วย quarter note เราก็จะใช้เลข สี่ เพราะ whole note หนึ่ง ตัวก็จะมีค่าเท่ากับ quarter note สี่ ตัวรวมกัน ถ้าจะแทนแต่ละจังหวะด้วย eighth note เราก็จะใช้เลข แปด เพราะ whole note หนึ่ง ตัวจะมีค่าเท่ากับ eighth note แปด ตัวรวมกัน หรือถ้าเราจะแทนแต่ละจังหวะด้วย sixteen note เราก็จะใช้เลข สิบหก เพราะ whole note หนึ่ง ตัวจะมีค่าเท่ากับ sixteen note สิบหก ตัวรวมกันนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราจำชื่อโน้ตเหล่านี้เป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน มันก็จะช่วยให้เราเข้าใจตรงนี้ได้ง่ายขึ้น เพราะชื่อของตัวโน้ตเหล่านี้ในภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน มันก็จะสื่อถึงสัดส่วนของตัวโน้ตแต่ละตัวที่มีกับ whole note อยู่แล้ว สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องสัดส่วนของตัวโน้ต หรือยังจำชื่อของตัวโน้ตแต่ละตัวไม่ได้ ผมแนะนำให้กลับไปดูคลิปรู้จักตัวโน้ตและตัวหยุดนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ถ้าเราแบ่ง pulse ของเพลงออกเป็นกรุ๊ปละ สาม ใน หนึ่ง บาร์เราก็จะมี สาม pulse เลขตัวบนของ time signature ก็จะต้องเป็นเลข สาม ส่วนตัวล่างจะเป็นเลขอะไร ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ตัวอะไรแทน หนึ่ง pulse เช่นถ้าเราจะแทนแต่ละ pulse ด้วยตัวดำหรือ quarter note เราก็จะต้องใช้เลข สี่ เพราะ whole note หนึ่ง ตัวก็จะมีค่าเท่ากับ quarter note สี่ ตัวรวมกัน และก็จะสรุปได้ว่าใน หนึ่ง ห้องของ Time Signature ประเภท สาม สี่ นี้จะมี สาม จังหวะ โดยแต่ละจังหวะจะถูกแทนด้วย quarter note หรือตัวดำ แต่ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนแทนแต่ละ pulse ด้วย eighth note เลขตัวล่างก็จะต้องเป็นเลข แปด เพราะ whole note หนึ่ง ตัวก็จะเท่ากับ eighth note แปด ตัวรวมกัน Time Signature ก็จะกลายเป็นประเภท สามแปด ในหนึ่งห้องก็จะมี สาม จังหวะ โดยแต่ละจังหวะจะถูกแทนด้วยเขบ็ตหนึ่งชั้น ซึ่งก็หมายความว่าใน Time Signature ประเภท สามแปด นี้ ตัวดำก็จะมีค่าเป็น สอง จังหวะ เพราะมีค่าเป็น สอง เท่าของตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น เวลาเล่นเราก็จะต้องลากเสียงยาวค้างไว้ สอง จังหวะแบบนี้นะครับ มาดูกันอีกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าถ้าเราแบ่ง pulse กลุ่มนี้ออกเป็นกลุ่มละ สี่ เลขตัวบนของ Time Signature ก็จะต้องเป็นเลข สี่ และถ้าเราแทนแต่ละ pulse ด้วย quarter note เลขตัวล่างของ Time Signature ก็จะต้องเป็นเลข สี่ เช่นกัน เพราะ whole note หนึ่งตัวก็จะเท่ากับ quarter note สี่ ตัวรวมกัน เราก็จะได้ Time Signature ประเภท สี่ สี่ ในหนึ่งห้องก็จะมี สี่ จังหวะ โดยแต่ละจังหวะก็จะถูกแทนด้วยตัวดำ และในจังหวะ สี่ สี่ นี้ ตัวขาวก็จะมีค่ายาวเป็น สอง จังหวะ เพราะมีค่าเป็น สอง เท่าของตัวดำ ตัวขาวประจุดก็จะมีค่าเป็น สาม จังหวะ ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นก็จะมีค่าเป็นครึ่งจังหวะ เพราะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวดำ ซึ่งก็หมายความว่าในหนึ่งห้องเราก็จะสามารถใส่เขบ็ตหนึ่งชั้นไปได้ แปด ตัวเลยทีเดียว แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแทนแต่ละ pulse ด้วยตัวขาว เลขข้างล่างของ Time Signature ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นเลข สอง และใน Time Signature ประเภท สี่ สอง นี้ หนึ่ง จังหวะก็จะถูกแทนด้วยตัวขาว ตัวดำก็จะมีค่าเพียงครึ่งจังหวะ เพราะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวขาว ตัวขาวประจุดก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง จังหวะครึ่ง และตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นก็จะมีค่าเป็น หนึ่งส่วนสี่ จังหวะ เพราะมีความยาวเป็น หนึ่งในสี่ ของตัวขาว สมมุติว่าเราเปลี่ยนอีกรอบ รอบนี้เราเปลี่ยนเป็นแทนแต่ละ pulse ด้วยตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น เลขข้างล่างของ Time Signature ก็จะต้องเป็นเลข แปด และใน Time Signature ประเภท สี่แปด นี้ หนึ่งห้องก็จะมี สี่ จังหวะ แต่ละจังหวะก็จะถูกแทนด้วยเขบ็ตหนึ่งชั้น ตัวดำก็จะมีค่าเป็น สอง จังหวะ เพราะมีค่าเป็น สอง เท่าของตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น ตัวขาวก็จะมีค่าเป็น สี่ จังหวะ เพราะมีค่าเป็น สี่ เท่าของตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น ตัวขาวประจุดก็จะมีค่าเป็น หก จังหวะ เพราะมีค่าเป็น หก เท่าของเขบ็ตหนึ่งชั้น แต่เราจะไม่สามารถเขียนตัวขาวประจุดใน Time Signature สี่แปด นี้ได้นะครับ เพราะว่าใน สี่แปด ใน หนึ่ง ห้องเราจะสามารถใส่โน้ตได้แค่ สี่ จังหวะเท่านั้น ตัวขาวประจุดมันใหญ่เกินไปใส่ไม่ได้ครับ สำหรับผู้ที่มีเซต Rhythmic Ruler อยู่แล้ว ก็สามารถศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมได้ด้วยตัวเอง โดยการนำแผ่นโน้ตแม่เหล็กประเภทต่างๆ ไปเทียบความยาวจังหวะกับแต่ละไม้บรรทัด วิธีนี้จะช่วยให้เข้าใจและเห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่าง ความยาวของตัวโน้ตประเภทต่างๆ กับแต่ละ Time Signature ได้อย่างชัดเจนครับ โดยภายในเซต Rhythmic Ruler นี้จะมีแผ่นโน้ตแม่เหล็กอยู่ถึง ยี่สิบ แบบ รวมทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ตัว และไม้บรรทัดจังหวะ สี่ อัน ใน Time Signature พื้นฐานคือ สามสี่ สี่สี่ สองสอง แล้วก็ หกแปด สำหรับคลิปนี้เราก็จะพอเท่านี้ก่อน ในคลิปหน้าเราจะมาทำความรู้จัก Time Signature ประเภทต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการจับจังหวะในแต่ละบทเพลงเลยนะครับ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถเขียนเข้ามาถามในเพจหรือคอมเมนต์ใต้คำบรรยายได้นะครับ ยังไงถ้าชอบและสนใจเนื้อหาดนตรีแบบนี้ก็อย่าลืมกด follow กด subscribe สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านสนุกกับดนตรีนะครับ สวัสดีครับ